อุ้ย อ๋อเขามีสไลด์ไม้แตก ไม้บ้าง หมานี่ กูไปแค่นั้นแหละ อุ้มดิ อานามานา อานามานามามามานา โอ้ยกดตายยางไม่ติดไอเวน ผมฉีกยาวฉีกยาวเยื่อย ฉีกไปเรื่อยฉีกยาว ฉีกยาวอีก เอ้ยกระตุก เออก็ไปดีก็โดดไปอีก เออโดดไปอีกโดดไปอีกโดดไปอีก รอบนี้กูตุยชัวร์ ไม่มั่วนิ่ม แล้วกูฉีก กูพับ safe ไปก่อนแค่นั้นแหละ พับ safe อีก จังหวะนี้ เออ ปั่นก่อนไหมอ่ะ เพื่อรักมึงจะบล็อกอะไรกูนักหนา มันติดกันหมดแล้วเวรกรรม มันต้องปั่นเพื่อน ปั่นเท่านั้นเราถึงจะชนะเพื่อนรัก อ๋อแล้วกูปั่นระเบิดเฉย แม่งมาหากูเฉยอีกแล้ว แล้วกูออกได้ แล้วกูได้คลิป
หรือถ้ากินเนื้ออย่างเดียวก็อร่อยนะพอเวลาพวกนักกล้ามที่เขาเล่นเข้าฟิตเนสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะกินพวก นั่นแหละเนื้อคือ โปรตีนเยอะที่สุดแล้วอ่ะ มาแล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะคะว่าไม่มีอะไรให้พี่แค่เข้ามาดูคุยกันสนุกสนุกก็ได้ค่ะ
ครับอุ้ยขอบคุณมากครับพี่หวานขอบคุณครับ โอ้โหแล้วมันเจอผมก็เลยพี่ แล้วผมสกัดดาวรุ่งไปทีนึง อันนี้จะวน อันนี้มันจะวนผมก็ฉีก แค่นั้นแหละ อันนี้จะวนผมก็ฉีก แล้วผมทับ
หมอสั่งให้พี่ทานเนื้อเยอะๆ เพราะพี่เข้ารับการผ่าตัดบ่อยน้ำแดงจาง
อ๋อ ทำไมเป็นอะไรอะพี่ผมถามหน่อย อันนี้ตีผิดอันนี้ตีผิดอันนี้ใจร้อน อันนี้ใจร้อนซ่อนเงื่อน อันนี้มันใจร้อนนะ เปลี่ยนหรือเปล่า มันต้องเปลี่ยนคนนะ อันนี้มันเปลี่ยนคนอันนี้มันต้องเปลี่ยนคนนะ ได้คลิปปะเนี่ยถามหน่อยถามจริงเก็บบาลาตีครับ อ๋อเดี๋ยวตีฟรีทีนึงหนึ่งทีเคิง โดดไปก่อนหนึ่งที อันนี้จะเดินวนนะ ผมโดดไปก่อนหนึ่งทีอ่ะก็เรียบร้อยแค่นั้นแหละ ผมวนผมโดดไปทีนึงไอ้หนุ่มตีไม่โดนหรอกไอ้หนุ่ม
เกือบจะเป็นม้าเลงปากมดลูกกกต้องหลบคำหน่อย
อ๋อ อันนี้ตีไม่โดนนะ ลากเข้าบ้านเล็กไอ้หนุ่ม มาแล้ว ก็เรียบร้อย ผมพับไปก่อนหนึ่งทีเคิง สเต็ปนี้ได้มาจากไหนไม่รู้แต่รู้ว่าทำไม้ไปก่อน สเต็ปนี้5เครื่องไหม เกมนี้5เครื่องนี้ฮาเลยนะผมบอกก่อนเลย ฮากิ้งลิงกับหมา อะไรก่อน ครับเกือบ โอ้ตอนนี้เดี๋ยวผมอ่านนะพี่หวานขอโทษนะเด้อ ปัญหาผมไม่เจอแค่นั้นแหละ กลับไปที่เดิมครับ จังหวะนี้หลงลายแค่นั้นแหละ อะไรปากหมดลูกอ๋อ โห ทำไมถึงเป็นน่ะมันข้ออย่างนี้มันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์อะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆค่ะ
เป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมอะพี่พวกมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวปะ ที่บ้านมีใครเป็นไหม หรือว่าไม่เกี่ยวอยู่ที่เรา แล้วผมวิ่งไปก่อนจังหวะนี้ ผมโดดไปอีกทีนึง โดดไปอีกทีนึง ต้องกระทืบนะไม้อะเขาไม่กระทืบไม่ได้นะ
มีส่วนค่ะเพราะหมอถามอยู่
อ๋อโหต้องดูตัวเองหนักเลยนะพี่น่ากลัวนะเรื่องพวกนี้ผมบอกเลย อันนี้จะวน เพิ่งหัดเล่นหรือเปล่าถามหน่อย นี่ถามจริง แล้วผมไปผมเก็บบาลานซ์ผมน่าจะล้มครับรอบนี้น่าล้มแล้ว อ้อห่อล้มจริง สี่เครื่องไอ้สามเครื่องสี่เครื่องจะสี่เครื่อง ก็ตึงอยู่มันไม่รีบปั่นอ่ะ พับเลยพับไม้โอ้โหไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ แข่งเครื่องดิวัยรุ่นแข่งเครื่องดิ หลุดครับเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยนะถ้าหลุดอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยเลย นี่ก็5เครื่องนะถ้าจุกเงี้ยจุก5เครื่องเลยนะ ทำเล่นไป โดนผมไป5เครื่องแค่นั้นแหละ ไอ้หนุ่มไม่โดนหรอก อันนี้จะวนแข่ง แล้วโดนผมไป5เครื่องพูดแค่นี้แหละ ผมทำไม้ไปทีนึงแล้วผมไป เรียบร้อยครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว โอเคสวยงาม ผมโดนไปก่อนทีนึง ไม่ผมออกด้วยเว้ยเก่งจัดอ่ะดูดิตึงจัดเลยนะ ไม่ผมออกเลยนะดูดิเห็นไหม โดดไปทีนึงแล้วผมไปครับ บล็อกหน่อยทีนึง บล็อกหน่อยทีนึง ก็เรียบร้อย5เครื่องครับผม ได้คลิปแค่นั้นแหละ มีส่วนกับหมดอ่ะ อย่างนี้มันก็ต้องกินของดูด้วยดิพี่ใช่ปะถ้าพูดถึงตามความจริงใช่ไหม พวกเรื่องกินอ่ะก็เป็นน่าจะเป็นที่หนึ่งนะ โอ้ยเขาเพิ่งหัดเล่นนะ เขาก็ตึงอยู่นะคนเนี้ยแต่อีกาเล่นยากนะอีกาผมบอกเลย ต้องคนเล่นเป็นจริงๆอ่ะถึงจะเก่งอ่ะดักนู่นดักนี่ดักนั่นอ่ะ อินโดนีเซียคนอินโดนีเซีย แล้วเขาจะเอา perk ไอ้นี่มาทำไมอ่ะไอ้คำสาปมาทำไมอ่ะมันไม่คุ้มเลยนะไม่มีใครปลดโทเทมหรอกถ้าไม่มีโทเทมไฟอ่ะ น่าจะหัดเล่นจริงอ่ะ GG
พวกที่วิ่งเร็วผิดธรรมชาติควรจะทำยังไงกับเขาดี อย่างแรกครับคือทำใจน้องชายพี่ก็โดนตอนเล่น killer เล่นแบบไม่ได้ stream ด้วยโดนเหมือนกันเปิดกรอบอย่างเงี้ย มันทนเอาครับแล้วก็ แบนนะ พยายามให้เพื่อน ไอ้นี่ให้ได้อะ <coughs> ไม่งั้นมันไม่จบไม่สิ้นอ่ะเกมนี้มันแก้ไม่ได้หรอกครับคนเก่งๆที่มันเก่งอินเทอร์เน็ตพวกอะไรเงี้ยมันสามารถแฮ็กเข้ามาได้อะ ยากมากครับ โอ้โห The Nurse The Nursey
พี่หนูเล่นเดอะเนิร์สเด่งแล้วเก็บ4หนูแรง5
เยี่ยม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  อ๋อแล้วกูโดน คนแรกเลยว่ะ อะไรก่อน
3ตาติด
โอ้มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหแล้วมันเจอเพื่อนกูก็ดีใจกูหลุด กูโชคดีจ้า มันเอา มันก็ยังเอากูสุด หลุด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 แล้วกูไปต่อกูลากต่อ แค่นั้น กูลากต่อแค่นั้นแหละ แล้วกูลากขอบแมป อะไรก่อนแล้วกูลากขอบแมปแค่นั้นแหละมึงก็โดนกูไปไอเวน มึงต้องทิ้งนะจังหวะนี้แล้วมึงหลงลายแค่นั้นแหละ ด่านเนี้ยมันเดอะเนื้อเสียเปรียบนะเอาจริงๆอะ ที่บังมันเยอะแต่อยู่ที่เราด้วยครับอยู่ที่เราเล่นด้วยผมก็ฟุกที่ทำได้อะฟุกไม่ได้ทำได้นะฟุก เขาหลงลายเป็นเรื่องธรรมดา สามตาติดก็ดีแล้วน้องสาวฝึกไว้เยอะๆอีกหน่อยเก่งก็เป็น top top จะได้เป็น top top ได้ ก็ดีใจด้วยนะ The Nurse อะถ้าเล่นเป็นเล่นมันพี่บอกกันนะ ไอ้ที่นี่มันเอากูตลอด แล้วมึงบิงติดไอเวน โอ้โหแล้วตรงนี้แม่งไม่มีที่เล่นแล้วทุกคนดูดิ อะไรมึงตีไม่โดนหรอไอ้หนุ่มมึงติดขอบแค่นั้นแหละ กูส่องไฟฉายมึงด้วย กูวิ่งวนกูพาดิฟ แค่นั้น แล้วกูพาดิฟกูจูห้าเครื่องไหม กูพาดิฟแค่นั้นแหละแต่กูไม่ได้ส่องไฟฉายกูพาดิฟต่อ กูลากลงล่างแค่นั้นแหละ มึงต้องทิ้งนะจังหวะนี้ โอ้โหแล้วมันเอายับ หลักจริงหวังแต่ง เรียบร้อยแล้วกูโดนแน่เลยรอบนี้กูล้มแน่ แล้วตีไม่โดนไอ้หนุ่มกูยึกยักปลากระป๋อง สเต็ปนี้มั่วได้อย่างเดียว จริงๆไม่ได้เก่งนะมั่วอาศัยมั่วเอา แล้วกูฉีกยับแค่นั้นแหละมึงก็โดนกู5เครื่องไอเวน คลิปต้องมาจังหวะนี้
วิ่งสวนมันสิตอนบริงค์
มันสวนไม่ได้ครับแล้วแต่บางคนนะบางคนมันฉลาดนะเห็นแล้วสวนวิ่งมา เห็นไหมตีไม่โดนครับ บางคนมันฉลาดหนูมันสวนบิงไม่ได้นะใช่ว่าทุกคนจะสวนบิงได้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะ ใช่ว่าทุกคนจะสวนบิงได้ครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็เสร็จไงอันนี้มึงหลอนแล้วแหละอันนี้มันหลงแล้ว สวนบิงถามว่าทำได้ไหมทำได้
สวนกระแสธาราประกระพง
สวนได้ครับแต่ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะที่เขาแบบกดปุ๊บยึกหน่อยนิดหน่อยอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือมันจะเสีย เนี่ย มันก็โดนตาบอดไปเวน อะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ เราต้องหาที่หลบนะจริงๆเล่นกับ Nurse อะเราต้องหาที่หลบแบบนี้หินเนี่ยเห็นไหมเวลาพี่วิ่งพี่จะดูลายปุ๊บแล้วพี่ก็หลบ ไม่ให้มันเห็นตัวถ้ามันเห็นตัวเมื่อไหร่อ่ะอันนั้นคืองานเข้า เนี่ยแหละมันจะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหม เห็นไหม ตีไม่โดนหรอกเห็นไหม
สวัสดีครับ
เนี่ย สวัสดีครับ แล้วกูจูงเนิร์ดห้าเครื่องแค่นั้นแหละ มึงก็มาดิ กูรู้งี้กูใส่โฮปก็ดีนะจริงๆแล้วกูควรต้องใส่โฮปนะ ไอ้เหี้ยจุก Nurse แบบเนี้ย ไอ้เวน มึงก็เล่นกูยับแค่นั้นแหละ แต่เครื่องกูเสร็จสวัสดีครับน้องทิฟฟี่ดีครับ แล้วกูจูงเนิร์ดห้าเครื่องแค่นั้นแหละ เกมนี้กูได้คลิป แล้วกูได้คลิป <laughs> ไอ้เหี้ยมันมา แล้วกูล้มชัวร์กูดูจากทรงแล้วกูล้มกูล้มกูล้มเพื่อรัก เพื่อรักคุยกับกูหน่อยเพื่อรัก เพื่อรักเปิดประตูเพื่อรัก เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้เหี้ยมันก็รีบเปิดเกินในเวน แล้วมึงโดนกูห้าเครื่องแค่นั้นแหละเดี๋ยวเนิร์ดโอเคโอเคจ้าคนสวยกำลังวิ่งไปครับ หิวหน่อยหิวหน่อยวัยรุ่นไทยหิวหน่อย มันมามันมามันมาวัยรุ่นไทย เอ้าแล้วมันทำไมมันวิ่งไปลงไม้อะตรงไม้อะ กูส่องนะกูส่องกูส่อง แล้วกูได้คลิปแค่นั้นแหละ จุก จุกเนิร์ดห้าเครื่องเขาอาจจะฝึกเล่นหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะฝึกเล่นนะเฟรมชาโดว์ โอ้ยเขาไม่มีแอนองแอนออนเลยแต่เปิร์เขาหนาเตอร์ กำลังดูเลยค่ะ นีเจียนโอ้โห แป๊บนึงบอกมาก่อน สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ลงกี่โมงครับ
ลงกี่โมงครับตอนนี้
พี่บอยเฟรนถามว่าทำไมต้องเอด้าบอกมันหน่อย
พี่บอยเฟน
เผื่อผมจะเข้าไปจอยด้วย
ถามว่าทำไมต้องบอก มาสิมาสิแล้วเข้ามาได้เข้ามาจอยได้นะตอนนี้ครับ